สวัสดีค่ะ ในเรื่องของแม่ไพ่นะคะ ก็ เออ คุณนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่แต่กับ เอ่ออ๋อ อยู่กับการงานใช่ป่ะ แล้วคุณก็คิดนะแบบ โอ้ย อยากประสบความสำเร็จ อยากเจริญก้าวหน้า อยากรวย อยากอะไรเงี้ย คืออยากรวย อ่ะ ใช่ไหม ดูสิ จะรวยป่ะ สิ่งนั้นคืออะไร ที่คุณคิด ที่คุณอยากจะรวย คืออะไรคะ อ้าว อาจจะเป็น เดี๋ยวนะ ต้องเอาให้เคลียร์ค่ะ อ้าว อ้าว เอาแม่ ฮะ แอบทำอะไรอ่ะ คุณแม่คะ แอบทำอะไรจ๊ะ แอบทำอะไรเลยคะ คุณทำอะไรกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่า แอบ แอบเอาอะไรไป ขายหรือเปล่า จำนำหรือเปล่า อะไรเงี้ย ที่จะเอามาลงทุน หรือเอามาสร้างให้มันเกิด เม็ดผลของ ของ ของเงินนะคะ เหมือนกับว่า ไม่แน่นะ อาจจะเป็น อะไรคะ ขออีกใบนะคะ พี่ไพจ๋า พี่ไพเอ้ย ขออีกใบหนึ่ง อืม คุณเอาอะไรบางอย่าง แอบ แอบเอาไปจำนำ ไม่แน่ใจนะคะ ขออีกใบค่ะ ขออีกใบนะเจี๊ยบพี่ไพจ้า คืออะไรเนาะ อืม เดินหนีไปแล้ว อืม สิ่งที่เคยมี สิ่งที่รักมาก อันน่ะ อันน่ะ อันนี้เป็นความลับเหรอคะ เปิดเผยไม่ได้เหรอคะ อ้าว โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นสิ่งของภายในบ้านนะคะ ไม่รู้นะคะ ที่ดินบ้านรถอะไรก็ไม่รู้นะ ที่คุณ เอาไป จำนำ หรือเอาไปจำนองหรืออะไรสักอย่างนะ สิ่งที่ คุณแอบทำอะค่ะ เพื่อจะให้เกิดผล เนี่ย แต่ก็แอบด้วยนะ ไม่มีใครรู้นะ หรืออาจจะรู้แค่ มีใครรู้ไหมเนี่ย กี่คนที่รู้ มีกี่คนที่รู้คะ Can I am be nosy please พึ่งค่ะ ไม่มีใครรู้อ่ะ แต่ถ้ารู้เหรอคะ โอ้โห ถ้ารู้เหรอคะ กระจุยค่ะ กระจุยกระจายค่ะ อืม แหลกลานค่ะ ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่านั่นแหละคุณแอบเอาบางสิ่งบางอย่าง ที่มีอยู่ภายในบ้านนะคะ เอาไปจำนำ หรืออาจจะไม่ใช่คุณ แต่อาจจะมีคนมาขอ ขอ หรือมาจิกเอาไปจำนำ แต่คุณก็ คุณก็เหมือนอาจจะรออะไรนะ รอให้เขาเอามาคืนกับสิ่งที่คิดที่หวัง เราจะได้คืนไหมอะไรเงี้ย กับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่โชคชะตาค่ะ เนี่ยแล้วแต่เวรแต่กรรมนะ อืมไพ่ก็บอกนะพบ เห็นไหม Wheel of Fortune ขึ้นมาใช่ไหม ก็ทุกสิ่งทุกอย่างยังไง คุณหวัง คุณหวังเอ่อดอกหรืออะไรสักอย่างใช่ปะ อ่า ดอกหรือเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย อืม หรือคุณอาจจะมีเงิน แล้วคุณก็เอาให้ใครอ่ะ ยืมไป อ่า คุณจะได้คืนไหม อันนี้อยู่ที่ อ่า แล้วแต่บุญแต่กรรม แล้วแต่เวรของเวรแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมแล้วแต่บุญ ไม่รู้นะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ เดินจากไปแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทิ้งจากไปแล้ว สิ่งเนี้ย สิ่งที่คุณแบบรักหวงแหนมากเลยนะ สิ่งที่คุณ อ่า ให้เขายืมไปหรือโดนแอบ แอบ แอบขโมยเอาไปอะไรเงี้ยนะ แต่คิดว่าคุณคงน่าจะให้เขายืมนะ อืม ยืมเอาไป จำนองจำนำ เป็นได้ เป็นอะไรก็ได้ ไม่แน่อาจจะเป็นทองหรืออะไรก็ได้นะ ไม่รู้นะ ที่ดินบ้านก็ได้มั้ง อืม เป็นไป เป็นไปได้ประมาณเนี้ยค่ะ อืม เนี่ย เพราะคุณหวังว่า เอ่อ คุณเป็นคนใจดีไงคะ อืม คุณมีเซนส์ว่า เออ เดี๋ยวเขาเอามาคืนน่ะ เนี่ย เดี๋ยวฉันก็จะได้ดอก จะได้ต้นได้ดอก แต่ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่านะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ อยู่ที่เวร อยู่ที่กรรม อยู่ที่บุญ อยู่ที่กรรม ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ นั่นแหละ อยู่ที่เวรกรรม กรรมเวร เออ อยู่ที่ เรียกอะไรอะ บุญพาวาสนาส่งใช่ไหม อืม ก็แล้วแต่นะ ก็ นั่นแหละ อยู่ที่ อยู่ที่บุญ อยู่ที่กรรมของเรานั่นแหละ แต่ถ้า บุคคลในบ้านรู้เหรอคะ ดูเหมือนไพ่ใบนี้ดูเหมือนจะรุ่งเรืองใช่ไหม แต่ ฉันไม่คิดนะว่าจะรุ่งเรือง ฉันคิดว่า น่าจะเกิดปัญหาแบบ เอ่อ เหมือนแบบ มีปากเสียงกันหรือเปล่า มีปากเสียงกันหรือเปล่าพี่ไพ่ อืม อะไร แล้วทำไมขึ้นใบนี้มาล่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ถามว่ามีเรื่องกันมา นิ่งเฉย โอ้ ไม่แน่นะ คุณอาจจะแอบ เอาอะไรไปจำนำเป็นบ้านหรือเปล่า สิ่งที่มั่นคงยั่งยืน ไม่แน่นะ อาจจะเป็นบ้านก็ได้มั้ง นะ สิ่งที่แบบมั่นคง อาจจะเป็นที่ดิน เป็นบ้าน หรือไม่ก็สร้อยทองอะไรประมาณเนี้ย แต่ดูแล้วนะ อืม ไม่แน่นะ เป็นบ้านหรือเปล่า เป็นแค่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไม่มีดวงของใคร ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ